อ่าสวัสดีครับ ผม kim olo นะครับ มาโชว์กลไพ่วิเศษครับ อ่าก็ต้องสังเกตดีๆครับ เพราะจะไม่มีการตัดต่อภาพ ดูครับ ใบแรกเป็นเลขอะไรครับ เลขหกนะครับ ผมจะปิดฝากล่องก่อน แล้วก็ดึงกล่องไพ่ออกมา เลขหกไว้ตรงนี้ หมุนหมุนหมุน นี่ครับ กล่องธรรมดาไม่มีอะไรครับ เอากล่องใส่เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเอาเลขหกนี้ไว้ข้างล่าง ดูครับจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวเฮ้ย ผลที่ออกมาคือกล่องไพ่หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วครับ อ่า กลนี้ก็โอเคครับ หาซื้อได้ที่กรุงเทพ กรุงเทพแถว เซ็นทรัลนะครับ ขอบคุณครับ